สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียน Unit 5 Health and Wellness ในคลิปนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยค Why don't you ในการให้คำแนะนำที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีกันค่ะ คำว่า why โดยปกติแล้วแปลว่าทำไม แต่ในที่นี้ why don't you จะใช้ในการให้คำแนะนำไม่ใช่การถามเหตุผลนะคะ เราใช้รูปแบบประโยคนี้เพื่อให้ข้อเสนอแนะในลักษณะที่เป็นมิตร และไม่เป็นทางการค่ะ ประโยคนี้มักใช้ในการสนทนาทั่วไป และให้ความรู้สึกเป็นกันเองมากกว่า การใช้คำว่า should หรือ shouldn't มีโครงสร้างประโยคก็คือ why don't you ตามด้วยคำกริยา ตามด้วยประโยคที่เหลือค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะแนะนำว่าทำไมไม่ลองดื่มชาดอกไม้เพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอดูล่ะ เราสามารถพูดว่า Why don't you try some herbal tea for your sore throat? เราใช้ประโยคนี้เพราะเราเห็นว่าชาสมุนไพรต่างๆ เช่น ชามะนาว ชาคาโมไมล์ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้ ตัวอย่างต่อไป Why don't you cut down on caffeine to improve your sleep? ทำไมไม่ลองลดปริมาณคาเฟอีนเพื่อทำให้นอนหลับสบายขึ้นล่ะ เพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟ ชา โซดา ทำให้นอนไม่หลับได้ค่ะ และถ้าเราต้องการแนะนำให้เพื่อนๆไปเรียนโยคะ เราสามารถพูดว่า Why don't you join a yoga class to reduce stress? เพราะว่าโยคะเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ เรามาฟังประโยคอื่นๆกันนะคะ
Why don't you increase your water intake? Why don't you get a lot of rest? Why don't you use some muscle cream?
ประโยคให้คำแนะนำที่ใช้ why don't you เหมาะสำหรับการสนทนาแบบไม่เป็นทางการกับเพื่อนหรือคนใกล้ชิด ใช้เพื่อเสนอทางเลือก หรือวิธีแก้ปัญหาที่อาจจะคิดไม่ถึงมาก่อน ซึ่งเราอาจจะใช้เพื่อเริ่มต้นการสนทนาเกี่ยวกับสุขภาพในเชิงบวกค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในการใช้ประโยค why don't you มากขึ้น ให้ผู้เรียนศึกษาคลิปตัวอย่างต่อไปนี้ โดยมีสถานการณ์ของเพื่อนสองคนกำลังคุยกัน แล้วอเล็กซ์ก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ไม่ยอมดูแลตัวเอง ส่วนเบนก็พยายามให้คำแนะนำในการใช้ why don't you แต่กลับเจอข้ออ้างมากมายค่ะ ลองไปดูกันนะคะว่าสุดท้ายอเล็กซ์จะยอมทำตามคำแนะนำหรือไม่ค่ะ
Hey Alex, how are you doing? You've been looking a bit stressed lately.
Yeah, I'm just a bit tired, I guess. Work has been really busy.
I see. Well, maybe you should try to relax a bit more. Why don't you try going for a walk after work? It might help you clear your head.
I'd love to, but I'm too tired.
Okay. Well, why don't you try eating healthier? Maybe cutting back on junk food and drinking more water?
I know I should, but I really love burgers and fries.
Well, I understand, but even just a few small changes can make a big difference. Why don't you try joining a gym?
I don't have time for the gym.
Why don't you try doing some home workouts? There are lots of free workout videos online.
I'll think about it.
จากที่ผู้เรียนได้เรียนรู้การใช้ประโยค why don't you ไปแล้ว ในแบบฝึกหัดต่อไป ให้ผู้เรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ
C. Why don't you try meditating? D. Why don't you get more sleep at night? C. Why don't you see a doctor? A. Why don't you drink more water? B. Why don't you try exercising regularly? B. Why don't you try exercising in the morning?
วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ why don't you ในการแนะนำด้านสุขภาพ และการให้คำแนะนำและการรักษาสมดุลชีวิตไปแล้วนะคะ ผู้เรียนสามารถนำไปฝึกพูดบ่อยๆ แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ